แอดเพจ เดี๋ยวเพจก็จะ ถ่ายให้ลูกลูกเพจนะครับ ดู เรื่องโชคลาภนะครับในศาสตร์นะครับ แล้วก็ลองค่อยๆจินตนาการเองนะครับว่าเห็นเป็นอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เห็นแล้วก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะครับ ว่าจะเห็นอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเป็นต้นไม้นะครับที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นต้นโพนะครับ ต้นใหญ่มาก คือไปคู่กับที่วัดมานาน แล้วก็ เราก็จะมาทำบุญกันแบบนี้ทุกวันจันทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวขอกรวดน้ำแล้วก็ ลากันเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครเห็นอะไรก็ เอาไปตีแล้วแต่ดวงนะครับ แอดมินก็ส่ง ความสุขให้กับ ลูกเพจได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว